กระทรวงวัฒนธรรม ได้ดำเนินโครงการเส้นทางจาริกธรรม เยี่ยมยลวิถีถิ่นวิถีไทย ภายใต้โครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติศาสนา ประจำปีงบประมาณ 2515 โดยได้รับเกียรติจากท่านปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวในมิติทางศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนของสังคม ให้เกิดการขับเคลื่อนในลักษณะพลังบวรระหว่างบ้าน วัด ส่วนราชการ โดยเส้นทางท่องเที่ยว1เส้นทาง1วันประกอบด้วย วัด ศาสนสถาน แหล่งโบราณสถาน แหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่สำคัญ โดยการเดินทางครั้งนี้เราใช้รถสองแถวไม้เป็นยานพาหนะไปท่องเที่ยวจำนวนทั้งสิ้น 9 แห่งไปชมกันเลยค่ะ สถานที่แห่งแรกที่เราจะพาไปท่องเที่ยวกันนะคะ วัดวารีบรรพตหรือเรียกว่าวัดบางนอน วัดแห่งนี้สร้างโดยหลวงพ่อด่วนถาวโร เป็นพระเกจิอาจารย์ด้านวิปัสสนา ซึ่งท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช 2550 ด้วยอายุ 90 พรรษา ตั้งศพหลวงพ่อด่วนที่วิหารด้านล่าง ซึ่งด้านบนวัดตั้งอยู่บนเนินเขามองเห็นวิวได้โดยรอบ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ มีความยาว 22 เมตร ด้านล่างของวัดเป็นที่ตั้งของมหาทุติยเจดีย์ศรีบรรพต ซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีรูปทรงคล้ายกับทางพม่า วัดตะโพธาราม ตั้งอยู่บนขวางขวาของห้วยหาดส้มแป้น ฝั่งตรงข้ามเป็นสวนรุกขชารักษาวาริน มีสะพานแขวนทอดขวางลำห้วย และมีบ่อน้ำแร่ร้อนธรรมชาติที่ได้รับรองจากกรมวิทยาศาสตร์บริการแล้วว่า ประกอบด้วยแร่ธาตุที่สำคัญ และไม่มีสารกำมะถันเจือปน ด้วยอุณหภูมิประมาณ 65 องศาเซลเซียส น้ำแร่ร้อนมีประโยชน์ในการบำบัดรักษาสุขภาพ วัดหาดส้มแป้น เป็นที่ตั้งของศาลาที่ประดิษฐานรูปเหมือนพ่อคล้าย ซึ่งเป็นพระภิกษุที่ชาวระนองให้ความเคารพนับถือมาก มีคลองหาดส้มแป้นไหลผ่าน มีฝูงปลาพวงให้กับนักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารปลาได้ มีโบสถ์ที่อยู่บนเนินเขาสูงล้อมรอบด้วยต้นไม้ อากาศเย็นสบายเห็นสายหมอกยามเช้า แหล่งท่องเที่ยวระนองแคนยอน เป็นบึงน้ำใหญ่มีวิวด้านหลังเป็นแนวภูเขาหิน ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ น้ำเป็นสีเขียวมรกต มีฝูงปลาเป็นจำนวนมาก พร้อมมีเรือปั่นบริการให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมธรรมชาติรอบบึงน้ำ อ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้น ตั้งอยู่ที่สูงโอบล้อมด้วยหุบเขาเขียวขจีรอบด้าน มีบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะกับคนที่ชอบแวะมาถ่ายภาพและชมบรรยากาศ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดแล้ว ยังมีศูนย์การเรียนรู้เซรามิกดินขาว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดินขาวในพื้นที่ตำบลหาดส้มแป้น โดยผลิตภัณฑ์เซรามิกได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยผ่านการทดสอบและรับรองจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อาทิ ชุดกาแฟ ของที่ระลึก ของตกแต่งบ้าน การเรียนรู้ภูมิปัญญาร่อนแร่เป็นวิถีชาวบ้านตำบลหาดส้มแป้น ชุมชนที่มีชื่อเสียงการทำเหมืองแร่มากกว่า 100 ปี โดยมีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ บอกเล่าเรื่องราวคนร่อนแร่ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย และศูนย์เรียนรู้การทำผลิตภัณฑ์ กระเป๋าหนังข้าวต้มลูกโยน แนวคิดมาจากขนมต้มหรือข้าวต้มลูกโยน อาหารแห่งวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ จึงได้ออกแบบกระเป๋าหนังทำจากหนังวัวแท้ ฟอกด้วยเปลือกไม้ย้อมสีธรรมชาติ ออกแบบดีไซน์สร้างสรรค์ กระเป๋ารูปทรงร่วมสมัย เพื่อตอบโจทย์การใช้สอยในชีวิตประจำวัน และนำไปเป็นของฝากสำหรับนักท่องเที่ยว ในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ ขอขอบคุณความร่วมมือจากผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชน เครือข่ายวัฒนธรรมในพื้นที่ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยว ตามรอยเส้นทางจาริกธรรม เยี่ยมยลวิถีถิ่นวิถีไทย ชมผ่านช่องทางต่างๆ ได้ที่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง